บังที่สี่พี่น้อง กำลังขึ้นฐานเนาะเป็นบังที่สี่ สามบังบ่ผ่านพ่อบังพี่น้อง ขึ้นมาได้สามบังเนาะบ่ผ่านพ่อบังเอา เอามาลุ้นในการต่อไปครับพี่น้อง
เอาบอกให้พอสองนั่นเอาของมาจุดเอาหาเหล็กของมานั่นเด้อ
เป็น บังที่สี่เด้อพี่น้องอยู่ในฐานเนี่ย
หาเหล็กของมานั่น
เป็นสนามแรกของพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะ
ครับขออนุญาตแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะครับ ขอความร่วมมือในสามห้ามทะเลาะวิวาทจากจากสภ.อำเภอมหาชนะชัยแจ้งฝากให้ทางศูนย์จับเวลาได้ปะชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้อง เนื่องจากบังไฟบังนี้เป็นบังไฟบัง
เป็นทีมงานแดงวีโก้เด้อพี่น้องนี่แดงวีโก้
มีอยู่เจ็ดกำปั้น หากว่าท่านคิดว่าบังไฟบังนี้สี่บกคามสามร้อยนะครับมา
บังที่สี่ครับพี่น้องเนาะ
มาคุยกันท่าน
บังที่สี่ครับพี่น้องแดงวีโก้ จูไปแล้ว
เพิ่นอยากร่วมเป็นกับพี่กับน้องในตัวเลขแปดเรื่องท่านมา
สามบังบ่ผ่านพ่อบังครับพี่น้องบ่ผ่าน จูไปสามบังบ่ผ่านพ่อบัง
มาคุยกันเบื้องเบื้องต้น
เฮ้ยพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งบังที่สี่พี่น้องจะผ่านบ่ แดงวีโก้เด้อพี่น้องเนี่ยทีมงานแดงวีโก้ เป็นศักราชพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นสนามแรกของปีครับพี่น้องเนาะ
กับผมไปถึงอีสาน กับทุกกายทุกคณะล้วนแล้วแต่ นำมาสู่นำมาร่วมแข่งขัน แปดบังเก้าบัง รวมเล่นอึ้งไข่
ฟอร์ด
อ่ะข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับสายหมอนะครับมือแรง ทางวัดภูมิรัตนารามครับทางอำเภอพนมไพรนะครับมือแรงนี่ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ สายหมอ ผู้มักหมอลำครับมือแรง วัดภูมิรัตนารามทางอำเภอพนมไพรครับ
จตุปัจจัยเจ็ดกำปั้น
เป็นทีมงานแดงวีโก้
ในตัวเลขเพียงสามสิบ
แดงวีโก้เด้อพี่น้อง
นะ ขยับขึ้นมาอีกสามนะครับเป็นสิบกำปั้น กับหนึ่งกิโล ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาอย่างนี้หลาย ขอผ่านด้วยเถิดเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้แดงวิโก้ผ่านด้วยเถิดไปเงินจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ขึ้นดีเลยบังนี่ ขึ้นนิ่งแห้ง นิ่งแห้งนิ่งแห้ง
ตีเส้นยิงเส้นขึ้น
แดงวิโก้ครับพี่น้อง
โยกซ้ายขวา
เป็นบังแรกของมื้อนี้ที่ขึ้นดีกว่าหมู่ครับพี่น้องแต่เบิ่งเวลาลงสิได้บ่สิผ่านบ่
หามองอยู่มองลง
รู้สึกว่าขึ้นดีขึ้นตรงขึ้นสูงครับพี่น้อง เอารอลุ้นครับพี่น้องว่าสิผ่านบ่ เป็นบังแรกที่ขึ้นดีแห้งครับ เอารอลุ้นด้วยกันครับพี่น้องว่าเป็นท่าใด ตอนจบครับพี่น้องตอนจบว่าเป็นท่าใดเนาะ
ขอเบิ่งคำชัดเจนก่อนนะครับ ขอเบิ่งคำชัดเจนก่อนนะครับ
อ่ะจังหวะสุดท้ายมันไปจึกจักครับนะครับ
ครับผม ครับอดใจนะครับเบื้องบนเป็นลัวๆ ขอดีก็บินไปสูง
ค่อนข้างจะ หนักทั้งหัวนะครับ อ่ะกวงเลียงกวงเลียงลงไปนี่อาขาดอกแล้วนะครับเป็นประเภทตัดซากนะครับ ขาดอกแล้วตัดซากละกะ ไหลนะครับฝ่าขาวไล่ๆนี่เด้อทำเด้อนี่ อ่ะใส่หัวแลนถลาเลยบาทนี่โอ้ยตายหาแล้วเขาเมฆครับ อ่ะไหลเขาในเมฆแล้วก็โผล่ออกมาครับตรงๆท่านตรงๆ บอกไกลจากบริเวณงาน ตึกจักเสร็จแล้วบัตรสุดท้าย
ครับ นะ กับพี่น้องแฟนบังแดนะครับเบื้องด้านซ้ายของพระอาทิตย์เนี่ยท่าน
กำลัง อืมหม่ำลงเลยบาทนี่ หัวกับหางมาน้ำกันนั่นละใกล้ๆกันนั่น
ด้านขวาของมีก้อนดำนั่น ผาดแล้วผาดเลยแดงเอ้ยผาดละละนาย ทีมงาน
อ่ะทอนเราเนี่ยอยู่ในเมฆดำนะครับทอนเอานะครับ
เด้อกับทอพีวีซียังติดมากับเป็นบั้งไฟที่สมบูรณ์ เพิ่ม นะ
สองร้อยสิบแปด
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบแปดคะแนน
สองร้อยสิบแปดครับขึ้นดีจังวะ